สวัสดีครับ ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะฮะก็ยังอยู่กับพระเครื่องนะครับ เครื่องรางวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาเหมือนเดิมนะครับ ก็ อ่าสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ หรือว่าพี่ๆ เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านเลยนะฮะยังไงก็ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ โอเคครับผม ก็รายการแรกวันนี้เลยนะฮะก็จะเป็นเหรียญอ่าเหรียญรุ่นดวงดีนะครับผม อ่า เป็นเหรียญหน้ากากทองนะครับ ประมาณนี้นะฮะรายการแรกวันนี้ผมเปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม เดี๋ยวลงกล้องให้ดูชัดๆกันเลยนะครับ อ่าเป็นเนื้อปากก้าหน้ากากทองนะครับพี่ๆเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญดวงดีหน้ากากทองนะครับผม อ่าเหรียญอัปปาก้านะครับเป็นเหรียญรุ่นดวงดีนะครับพี่นะ สนใจนี่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ <coughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าสวยๆเลยนะครับ เปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลงยาก็มีของอยู่นะฮะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้ครับผม เนื้อปากก้าหน้ากากทองนะครับรายการนี้นะ <coughs> ลงยาก็ยังมีอยู่นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ นี่นะครับสำหรับลงยานะเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับยังมีของอยู่นะฮะ มีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับผม วิ่งวิ่งเลยนะครับ นี่นะฮะรุ่นดวงดีนะครับ ประมาณนี้เลย สวยๆเลยครับ ยังมีของอยู่นะครับพี่ๆอันนี้ต่อโค้ดชัดเจนเหมือนเดิมนะครับนี่ ก็จะมีสองสีนะครับ เอ้ยสามสีนะฮะ แต่สีเขียวนี่ผมน่าจะลืมไว้ที่หลังรถนะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สำหรับรุ่นดวงดีนะครับพี่ๆอ่าก็จะประมาณนี้เลยครับผม ผิวสวยๆเลยครับ อ่า สนใจนี่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆมีน้องๆทีมงานรอตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ ทักมาสอบถามราคาหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ทางไลน์เนาะไม่ว่ากันนะครับถ้าไม่ซื้อก็ไม่ว่ากัน รายการถัดไปนะครับรายการที่สองนะครับก็จะเป็นเหรียญอ่านาลายจักรนะครับผม อ่า ให้ดูชัดๆเลยนะฮะ ประมาณนี้ครับก็จะเป็นเหรียญนารายจักรนะครับพี่ๆ นี่นะครับหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทนะ คมๆเลยครับ สวยๆเลยฮะพี่ๆนารายจักรเนื้อนวะนะครับรายการนี้นะ สนใจนี่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะฮะด้านหน้านะ <coughs> ผิวก็จะเป็นออกลมดำลุงๆนะครับพี่ๆนี่นะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับพี่ๆประมาณนี้นะครับนี่รุ่นนารายจักร สนใจนี่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆ สวยงามมากเลยนะครับรายการนี้นะผมเปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม โอเค สำหรับรายการถัดไปนะครับก็จะเป็นอ่า <coughs> รุ่นเมตตานะครับเป็นเหรียญรุ่นเมตตานะฮะเนื้อฝาบาทนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวลงกล้องให้ดูชัดๆกันเลยนะครับ นี่นะฮะรุ่นเมตตานะครับพี่ๆ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับผม รายการนี้นะเนี่ยครับต่อโค้ดชัดเจนนะฮะศิลานะครับ เลขโค้ดนะครับผม อ่าประมาณนี้ครับ เปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะ <coughs> ข้างด้านหลังก็จะเป็นรูปหนุมานนะครับหาวนะ อ่าประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะแล้วก็เพื่อเปิดการมองเห็นให้ผมด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผมรายการที่สามวันนี้เนาะผมก็เปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ <coughs> สำหรับดวงดีลงยานะครับตอนนี้ผมปล่อยเช่าอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับให้เช่าอยู่หนึ่งเอ้ย สองพัน บาทนะครับพูดผิดนะครับขออภัยด้วยนะฮะ ดวงดีลงยานะครับผมตอนนี้ผมให้เช่าอยู่ สองพัน บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนี่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม รายการนี้นะฮะก็จะเป็นเหรียญยืนนะครับอ่าพระพุทธเจ้าสิบชาตินะ ตอนนี้ราคาแรงมากๆแล้วนะครับเหรียญสวยๆเลขสวยๆนี่ไปเป็นหมื่นแล้วนะครับสำหรับเหรียญยืนนะ อ่าตอนนี้ผมก็ยังมีของอยู่นะครับผมถ้าสนใจอยากได้ไปบูชานี่ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นอ่าเนื้อนวะธรรมดานะครับผม อ่าสวยๆเลยนะครับประมาณนี้เลย ฝุ่นอาจจะเยอะนิดนึงนะครับพี่ๆต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญนะครับ องค์หลวงปู่นะฮะยืนถือไม้เท้านะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ เหรียญสวยๆเลขสวยๆนี่ไปหลักหมื่นกันแล้วนะครับพี่ๆรุ่นนี้นะ อ่า ผมเปิดอยู่หนึ่งพันบาทนะครับ ตอนนี้นะ สนใจนี่นี่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ พี่ๆเนี่ย แล้วก็มีโค้ดชัดเจนนะครับ นี่ โอเคนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะ เลขสวยๆผิวสวยๆนี่ย้ำนะ ผมย้ำเลยนะครับ ไปเป็นหมื่นแล้วนะครับ รุ่นนี้นะ <coughs> รายการถัดไปเลยนะฮะก็จะเป็นอ่าเหรียญเสมานะครับ รุ่นสมปรารถนานะครับ ผมอ่า อันนี้ก็จะเป็นลงยาหน้ากากทองนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวลงกล้องให้ดูชัดๆกันเลยฮะอันนี้จะเป็นหน้ากากทองนะครับ พี่ๆรายการนี้นะ นี่นะฮะต่อโค้ดศาลานะครับ แล้วก็มีเลขโค้ดด้านใต้นะครับ <coughs> โอ้ยประธานอภัยด้วยนะครับ ผมก็จะมีต่อโค้ดนะครับศาลานะฮะแล้วก็เลขโค้ดด้านใต้นะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าองค์หลวงปู่นี่จะเป็นหน้ากากทองนะครับ ลงยาสีขาวนะฮะ แล้วก็สีน้ำเงินสีแดงนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยครับพี่ๆเหรียญเสมานะครับ อ่า ที่เป็นเนื้อนวะ หรือว่ารุ่นที่เป็นหน้ากากทองเฉยๆนี่ก็ยังมีของอยู่นะครับนวะหน้ากากทองปากกาหน้ากากทองอย่างเงี้ยฮะ ยังมีของอยู่นะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะคะ รุ่นสมปรารถนานะครับ พี่ๆผมเปิดอยู่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ รายการนี้นะ สวยๆเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนอยากได้ไปบูชาก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม รายการถัดไปนะครับ ก็จะเป็นปิดตานะครับ ปิดตาพังพระการนะครับ ของหลวงปู่นะ อ่าเนื้อทองแดงนะครับผิวสวยๆเลยนะนะพี่นะ <coughs> สวยๆเลยนะครับ ผิวไฟวิ้งๆเลยนะครับ พี่ๆนี่เดี๋ยวผมให้ดู พี่ๆ เอฟ ซี ดูกันเลยนะครับนี่ ผิวไฟวิ้งๆเลยฮะ นี่เดี๋ยวลงกล้องให้ดูกันเลยนะครับ นี่ <coughs> ผมเปิดอยู่หนึ่งพันบาทนะครับสำหรับปิดตานะ รายการนี้นะครับ นี่ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ พี่ๆฝั่งขวาก็มีต่อโค้ดนะครับ สวยๆเลยครับ กิ๊บกิ๊บเลยครับพี่ๆต้องมีนะฮะมีหลายเนื้อนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นอ่าสิบสองนักษัตรนะครับ แล้วก็เป็นราหูอมจันทร์นะครับผม ประมาณนี้ฮะ ปิดสำหรับปิดตาพังประการนะครับ ของหลวงปู่นะ สวยงามมากจริงๆนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย <coughs> รายการถัดไปกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะก็จะเป็นอ่าพันพันล้านนะครับลงยาแดงนะฮะยังมีของอยู่นะครับตอนนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆสวยๆเลยฮะ นี่นะครับวิงวิงเลยนะครับพี่ๆ เป็นเหรียญอัปปาก้านะครับลงยาแดงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ต่อโค้ดชัดเจนนะครับพี่ๆ <coughs> รุ่นพันพันล้านนะครับผม รุ่นที่เป็นหน้ากากทองที่เป็นอ่าเนื้อนวะโลหะธรรมดาหรือว่า เนื้อปากก้าก็ยังมีของอยู่นะครับ อยากได้แบบไหนก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลย ประมาณนี้เลยนะครับ รายการถัดไปนะฮะก็จะเป็นโชคเหนือเมฆนะครับผม นี่พี่พี่ เอฟ ซี นะฮะหลายๆท่านนะครับถามกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะก็ยังมีของอยู่นะครับ <coughs> ก็ยังมีของอยู่นะครับพี่ๆผมก็ยังไปเอามาอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่าพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยบูชากันไปเยอะๆมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ โชคเหนือเมฆนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะ โค้ดจีนนะครับสองฝั่ง เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับนี่แล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็เป็นหน้าองค์หลวงปู่นะครับประมาณนี้นะฮะ เป็นเนื้อทองอ่านทองฝาบาทนะครับผม เหรียญนี้อาจจะเป็นรอยบ้างต้องขออภัยด้วยนะฮะ พอดีผมเอาไว้ไลฟ์นะฮะแล้วก็คอยจับตลอดนะครับมันอาจจะมีฝุ่นอาจจะมีรอยเปื้อนบ้างนะครับ นี่นะฮะประมาณนี้เลยฮะต่อโค้ดชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นยี่กอหงนะครับด้านหลังเนาะ ประมาณนี้ครับผม ก็เปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะสนใจก็ติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะครับ ไปกันแบบไวๆเลยนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะครับ <coughs> อ่ารายการถัดไปนะฮะก็จะเป็นสาริกานะครับอ่า พอดีรายการนี้ผมก็ไม่ค่อยหยิบจับมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันสักเท่าไหร่นะครับ เป็นสาริกาหน้ากากทองนะฮะเนื้อนวะโลหะนะครับผม รายการนี้ก็เปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆอ่า ผิวสวยๆเลยนะครับดูเอานะฮะ คมๆเลยฮะ <coughs> อ่าหน้าองค์หลวงปู่นี่จะเป็นหน้ากากทองนะครับพี่ๆและตัวเหรียญจะเป็นเนื้อนวะนะครับนี่ ประมาณนี้เลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับเหรียญสาริกานะโอ้โหพี่ๆดูเลขโค้ดดิ สี่สี่เอ้ยสี่สิบห้านะครับเกือบสี่สิบสี่นะฮะ ประมาณนี้ครับผมต่อโค้ดชัดเจนนะครับเนี่ย <coughs> เป็นรุ่นสาริกาลิ้นทองนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ผมเปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นเหรียญหันข้างนะครับ <coughs> เหรียญเลื่อนหันข้างเนาะ <coughs> ทานอภัยด้วยนะฮะ นี่ที่ผมมีตอนนี้ก็จะเป็นอ่าเนื้อนวะ แล้วก็อาบาก้านะครับ ที่มาให้รับชมวันนี้นะ ส่วนถ้าพี่ๆอยากดูเนื้อไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะ ถ้าอยากได้เนื้อทองแดงหรือยังไงก็ยังมีของอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะดูให้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะฮะ เป็นเหรียญหันข้างนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับผม นี่ต่อโค้ดนะครับ ประมาณนี้เลย เป็นเหรียญหันข้างนะครับพี่ๆ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ ตรงนี้น่าจะเปื้อนนิดนึง รอสักครู่หนึ่งนะครับผม มีเหรียญมันเปื้อนนิดนึงเลย อ่าเดี๋ยวน่าจะเอาอันนี้ไปก่อนเลยนะครับอ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็น นวะนะครับ เนื้อนวะนะ เหรียญหันข้างนะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับพี่ๆ อ่า ผิวก็จะประมาณนี้ครับ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ นี่นะฮะ หลวงปู่มหาศิลานะครับ สิริจันโทนะ <coughs> ด้านหลังก็ให้ดูไปแล้วนะครับ อ่า แล้วก็อีกองค์อีกรายการหนึ่งก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผม อ่า จะเป็นรุ่นเลื่อนเหมือนกันนะครับ อัปปาก้านี่เป็นที่นิยมมากนะครับพี่ๆ อ่า เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เป็นเหรียญหันข้างนะ <coughs> อ่า นี่นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ สิริจันโทนะครับ นี่ เนื้อปากก้านะครับ ก็เปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทั้งคู่เลยนะฮะ ทั้งนวะ ทั้งอัปปาก้าเลยนะฮะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ ถ้าในคลิปผมพูดไวไปหรือ รูปไม่ชัดก็เดี๋ยวรบกวนพี่ๆ เอฟ ซี นะฮะ ลองไปไล่ดูในคลิปเก่าๆนะฮะ ก็ผมก็ไล่ลงไปตลอดนะครับ สำหรับเลื่อนหันข้างนะ ถ้าชอบรุ่นไหนก็แคปส่งมาให้ แล้วก็ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย เปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทั้งอัปปาก้าแล้วก็นวะเลยนะฮะ รายการถัดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นนี่เลย พญาพาลีนะฮะ พอดีได้มาองค์เดียวด้วยนะครับ ตอนที่ไปเอารอบรอบของใหม่นะฮะ เป็นพญาพาลีนะฮะ ลงยาแดงนะครับผม ผมได้มาองค์เดียวเลยนะครับ พิเศษมากๆเลยนะฮะ อืม สวยงามมากเลยนะครับ เป็นของหลวงปู่นะครับผมเป็นรุ่นพญาพาลีนะครับพี่ๆผมเปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พญาพาลีลงยาแดงนะฮะผมได้มาองค์เดียวเลยนะครับต้องขอบอกก่อนเลยนะ อ่าประมาณนี้เลยครับผม สวยๆเลยนะฮะ ต่อโค้ดเลขโค้ดชัดเจนนะครับผมนี่ โอเค ก็เปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆ รายการถัดไปเลยนะฮะก็จะเป็น เลื่อนนะครับเป็นเหรียญพัดยศนะลงยานะครับผมอ่าอย่างที่ผมนำเสนอไปเมื่อวานนะครับสวยงามมากนะครับพี่ๆแนะนำให้เก็บไปบูชากันนะครับ อ่าเหรียญลงยารุ่นนี้นะผมแนะนำให้เก็บไปบูชากันนะครับผมว่าในอนาคตนี่ราคาขึ้นแน่นอนนะครับ สวยงาม <coughs> สวยงามมากจริงๆเลยนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันชัดๆเลยนะฮะเป็นเหรียญพัดยศนะครับพี่ๆ รายการนี้นะ ลงยานะครับสามสีเลย สวยงามมากจริงๆนะครับ ผมเปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรายการนี้นะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ต่อโค้ดชัดเจนนะฮะพอดีเมื่อวานเปิดราคาไปผิดด้วยนะครับสำหรับรายการนี้นะเปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับพี่ๆ ประมาณนี้เลย สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเป็นเหรียญพัดยศนะเนื้อปากก้านะครับลงยานะครับผมสามสีเลย <coughs> ต่อไปนะฮะก็จะเป็นเหรียญกฐินนะฮะเหรียญกฐินลงยาแดงอ่า โอเคก็จะประมาณนี้ สวยๆเหมือนกันเลยนะครับ รอบที่แล้วผมไปเอาของมาก็ได้มาน้อยมากๆเลยนะฮะได้มาสองอย่างละสององค์เองนะครับสีน้ำเงินกับสีแดงนะฮะ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูชัดๆกันเลยนะครับผม เป็นเหรียญกฐินรุ่นแรกนะครับพี่ๆอันนี้นะผมเปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆ สวยงามมากจริงๆนะครับ เหรียญกฐินรุ่นแรกนะ ลงยาแดงนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้เลย ด้านหลังก็จะอ่าต่อโค้ดชัดเจนนะครับ <coughs> นี่นะฮะหนึ่งศูนย์เก้านะ อ่าแล้วก็เป็นโค้ดศาลานะครับชัดเจนนะครับ นี่นะฮะรุ่นแรกนะ <coughs> เป็นเหรียญกฐินนะครับ โอเค ไปรายการถัดไปกันเลยนะครับผม ต่อไปเลยนะฮะก็จะเป็นอ่าเป็นรุ่นนี่เลยนะครับ อายุวัฒนมงคลนะฮะเจ็ดเจ็ดนะครับ ลงยาน้ำเงินนะครับหน้ากากทองนะ ผมได้มาแค่สอง สองสีเองนะครับได้สีน้ำเงินกับสีแดงมานะครับแล้วก็จะเป็นตัวหน้ากากทองนะพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สีน้ำเงินนี่สวยๆเลยนะครับพี่ๆดูกันเอาเลยนะครับวิ้งวิ้งเลยนะฮะ เป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลเจ็ดเจ็ดนะครับผม นี่นะครับพระมหาศิลาสิริจันโทนะครับผมนี่ สวยๆเลย ผมเปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรายการนี้นะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับด้านหลัง